สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้อง มาเบิ่งพิธีบายศรีสู่ขวัญ ผูกแขน นักท่องเที่ยวหรือว่าแขก ผู้มาเยี่ยมเยือน โฮมสเตย์ของ ชุมชนบ้านเดื่อ จังหวัดหนองคายครับ พิธีการรายละเอียดเป็นจั่งใด เดี๋ยวผมสิพาพี่น้อง ไปติดตามเบิ่งพร้อมๆกัน ขอเชิญพี่น้อง ไปเบิ่งพิธี บายศรีสู่ขวัญผูกแขนพร้อมๆกันครับ
จ้า
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสักเคกัมเมจรูเปคิริสิขารัตเตจันตลิเขวิมาเนติเประเทจะคาเมตโรนาคหาเนเคหาวทุมหิเกเตภมา จายันตุเทวาสรัทลวิสเมยคาคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสารทโอเมสุนันตุ ทานการณากาโรอยัมปทันตาทานการณากาโรอยัมปทันตา ทารการณากาโรอยัมปทันตาสาธุโอกาสาภุคาขอโอกาสอังเชิญเทวดาเจ้าทั้งหลายซึ่งสถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นฟ้า กับทางภูมิเทวดาเจ้าทั้งหลายซึ่งสถิตอยู่ในวิมานถึงยอดเขาขาดในอากาศและก็ดอนก็ดีในภูมิสถานที่นี้ก็ดีและขอเชิญยักขาคันธาภาและนาคทั้งหลายซึ่งสถิตอยู่ในน้ำและทางบกเป็นที่หกห้าบ่อเพียงออมแอมที่นี้ก็ดีติดทันตาสันติเกทางอยู่ไกลและอยู่ไกลเมื่อได้ยินผู้ขาเชิญแล้วขอจงได้เสด็จมาร่วมพิธีสู่ขวัญให้แก่คณะท่องเที่ยวมาแต่ศรีสะเกษและกรุงเทพเนาะเออขอให้เขาเจ้าจงพบแต่ความดีมีแต่ความสุขทุกที่ภาราติการเทินสาธุ <coughs> พุทธังอายุวัฒนังจะเอามาจับพักขวนเจ้าหน่อยโจมพักขวนอ่ะนะเอามือมาแขวนทางนี้ เออสีสีมือนี้มันมือดีสีสีมือนี้มันมือขืนคืนให้ขึ้นคือฟ้าสมเสาคืนให้เจ้าขึ้นคือฟ้าเท่าดินคืนให้เจ้าขึ้นคือน้ำห้างดินออกบ่อคืนให้เจ้าขึ้นคือนางสีดาเป็นนางแทนเป็นแวนมาอย่างเงาสมเสางามบ่เสาเพิ่นไขคุกให้แลนมาหอยเจ้าเด้อเพิ่นไขขอยไขขาเดินมาโฮมเจ้าเด้ออยู่ให้มีไส้ไปให้มีโชคโยกมาอยู่ถึงอ่านให้จะมีเครื่องสำรับนอนรับให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสนแบนมือไปจะได้แก้วมณีโชติให้เจ้าได้โพดปนสัตว์ทั้งหลายมีมุนมังเป็นดังเศรษฐีบ่เงินหมื่นให้มาเกิดส่วนแนนเจ้าเด้อบ่เงินแสนให้มาเกิดส่วนอ้อยบ่เงินห้อยให้มาเกิดตีนบันไดเมื่อเจ้าเที่ยวทางไกลให้เจ้าได้ขี่มาแสบเมื่อเจ้าเที่ยวทางแดดให้เจ้าได้ขี่มาพรยามนอนเหน็ดขะเนงสุขเริงเป่งสบายบานสุขสำราญเท่าเท่าอายุเจ้าให้ได้ห้อยเอ็ดเจ็ดภาวษาให้จะมีปัญญาปัญญาดังพระเจ้าพระโหสถให้จะมีใจอดใจเพียรดังพระเจ้าใจมีก่อกาเถินโอมอุอะมุมะมุนมา ไสโย ยัมปีพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวติพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีธัมมัง อายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิตาติยัมปีพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิตาติยัมปีธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิ ยันโทนิเมตังอวมังคารัญจโยจะมนะโปสโกนัสสโทปปะกหายทุสุปินังอากตังพุทธานุภาเวนะวินัสมินตุยันโทนิเมตังอวมังคารัญจโยจะมนะโปสโกนัสสโทปปะกหายทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินัสมินตุ ยันโทนิเมตังอวมังคารัญจโยจะมนะโปสโกนัสสโทปปะกหายทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินัสมินตุ สยันโตโพธิยาโมเลสขยาดังนั้นที่วัฒโนเอวังตะวังวิสโยหิสยสุสยมังคะเรอปราชิตาปลังเก จิเสปทวิโบคาเรอภิเสเกสภาพุทธานังอังคาปโตปโมทันติสุนาคตังสุมังคลังสุบะพังตังสุมุจิตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิทังพมจรีสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานาลพันตเทปทะกิเน สาธุ ตัวภวังไสยมังคลาดีเลกอาเนกสวัสดีไม่ตีจงมีแก่เท้าพญาเสียนาและอามาตเสียนธาตุลาสกุมันให้โยสุขสำราญตาบต่อเท่าภาริยาทั้งบุตรตาและลูกเต้า ขอให้ได้เป็นเจ้าเป็นใหญ่แก่กว่าคนทั้งหลายเคียงสบายบางลำเลิศขาแก้วเกิดกลางห้องทั้งลีบนและภายน้อยอายุคอยจากสีวัง ขอให้มีอายุยืนยาวบ่น้อยขอให้พระเกียนไทยมาตัดต้องสอนลายันลงมาจมกวนลานเจ้าให้ใหญ่สูง หลวงมาจวงกวนลานเจ้าขึ้นให้กว้างเสียเสียมือนี้มันมือดี เสียเสียมือนี้มันมือมันมันให้เจ้ามันยิงกลัวก่อนพระแอนมันให้เจ้ามันยิงกลัวแทนพระจวงพระจันทร์ มันให้เจ้ามันยิงกลัวคือเขาหลวงไกรลาดมันให้เจ้ามันยิงกลัว อากาศสวนตะวัน มันให้เจ้ามันยิงกลัวพระจันทร์ใส่สองแจ้งมันให้เจ้ามันยิงกลัวเขาขวงยามเดือนจี มันให้เจ้ามันยิงกลัวเสาเกีย ลูกสาวพญาแทนผาญาผมฝากฟ้ามือนี้แม่นมือสง่าหมอนเท่าว่ามือแข็งวันดี วันดีเทีย และถวยขาทวนนาโมเสาเบื้อง บุญเฮืองามเลิศฟ้า เตือนชีขอมาเอื้อนเงียบเอาควร ว่ามาเยอะ ควรเลย มาพรันพำพร้อมเท่าแก่มานั่งล้อมเจ้าอยู่สอนล้อนเมื่อแต่เอาทอนี้แล้วหยอผ้าขวนขึ้นมันบ่มีใดขอแก่ผ้าเกียนไทยเจ้าผัวมีบุญมาซอยคุณไปวันเกียนนาคนหานนั่นแม่นเท่าสังคีบเหียบมาแก้ววันเขาคนกวน ว่ามาเยอะ กวนเลยกวนเจ้าไปผูกผู้เป็นห้าก้อยมาสา มือนี้วันนี้หวนเจ้าไปปลูกหมากเป็นใบก้อยมาสา มือนี้วันนี้หวนเจ้าไปปลูกหัวสิงไข่เกี่ยวอ่อนก้อยมาสาหวนทองน้อยและเฮานมควรผมดำดูอาจหวนปากตานแล้วเจรจาควรตาและควรคิ้วหวนนิ้วและควรแขนควรขาแขนต่างไร ลาไม่นั่นควรหัวก้อยมาสา มื่อนี้วันนี้กินข้าวผีให้เจ้าหากเที่ยวหมากผีให้เจ้าไข่ให้เจ้าขึ้นมาได้ท้องเป่าให้เจ้ามาอยู่สืบสร้างดอมแม่มันดาทั้งกีตาและเสื้อโคดอย่าเกี่ยวโกดโกธาให้จะมารักษาตนตัวเจ้าตราบต่อเท่าเทียราคาก็ขาเดือนชัยตัวภาวัง ชัยมังคาลาสายโย สายโย สายโย สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ
ให้มาให้พ่อตาผูก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังปัจจคามิธัมมังปัจจคามิสังฆังปัจจคามิพุทโธพุทธัสกำจัดเคราะห์เป็นออกไปเสนามณฑลอย่าเข้ามาใกล้ธัมโมธัมมัสกำจัดเคราะห์เป็นออกไปเสนามณฑลอย่าเข้ามาใกล้ สังโฆสังคัตกำจัดขอเข็นออกไปเสนามณฑลอย่าเข้ามาใกล้สัพพทาสัพพทาสัพพปานินังสัพพโสกีนิวาเรติปริตันทพระมหายขอสิบสามน้ำสิบสี่ขอปีขอเดือนขอมือขอวันขอยามให้สุนีเสียมือนี้วันนี้ให้สุนีไปทางตะวันตกบนนกเขาโดนบนค้อนเขาควม บ่น้ำเขาเขียวผีได้ไม้ตาผีแตกให้คนเฒ่ากูจะแดกตาผีสิบปีสุจะได้มาเท่าเก้าปีสุจะได้มาโฮมให้ชุนี้ไปก้อนฟ้าติดดินต่อผีบ่ทองคนบ่เที่ยวมาบัดดุนกุศิขามาบัดนากุศิฟันด้วยดาบน้ำแก้วกูบอกแล้วสูจือจำเอานะโมอิติปิโสภควานะโมพุทธายะสาธุ นี่ผูกแขนเจ้าคอยฝนจะมาผูกแขนเจ้าคอยฝนเจ้าอยู่ฝนทุกหมู่สามสิบสองให้มากองอยู่ในเนื้อเดือนเนื้ออยู่ในคิงก็ขาเถิดจัตโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุอยู่ดีมีแห้งเจริญรุ่งเรืองไปฮอดมาถึงสถานที่ <laughs> สาธุ เออให้กว่านี้ให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขา อ่าพุทโธรักษาธรรมโมรักษาสังโฆรักษาโสทิเตโหตุสัพพทาไปที่นี่ผูกแขนเจ้าขอฝนเจ้ามาผูกแขนเจ้าขอฝนเจ้าอยู่ฝนทุกหมู่สามสิบสองให้มาคลองอยู่ในเนื้อเดือนเนื้ออยู่ในคิงก็ขาดเถิดจัตตโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอ้าวอยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ความไข่ยามีหายเคราะห์หายน้ำหายพยาธิโรคาหายเสนียดจังหายคอจะได้เห็นเข็นจะได้พ่อสาธุเอา ขังพลังอ้าวสาธุความอยู่ดีมีแห้ง โตธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุเอาอยู่ดีมีแห้งอยู่ให้มีไซไปให้มีโศกวันนี้ให้พบแต่ของดีๆอย่าให้พบปัญหาอย่าให้พานอันให้ <laughs> ให้อยู่ดีมีสุข ถ้าดังอยู่ ทอดออกมานะ โทษกับปากเป้าเลย เสด็จมามาเลือดไปเปรียบมือคนคนมาไปหอกมาในต่อไปสองกันเนอร์ใต้ คนจะอยู่คนทุกหมู่สามสิบสองให้มาคองอยู่ในเนื้อเดือนเนื้ออยู่ในคิงก็ขาด
ค่ะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเช้าเรา
จัต
เก็บบรรยากาศค่ะ
ก็ได้ถ่ายรูป
โรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุอยู่ดีมีแรงเจริญรุ่งเรืองให้พบแต่คนดีมีแต่ความสุข ไปอยู่ให้มีใจไปให้มีโชคสาธุ เอาเอาเอาไป เว้ากับปากเป้าอย่างไรครับ เออ มีสีมีก็ขอเจ้าก้อนเกิดใส่ไปให้เกิดสีขาวให้เกิดปันแก้วให้แก้วเป็นสีสีสง่าจงเป็นสีเกิดคำเสร็จแล้วงามล้ำเลิศไปแค่เกิดมงคลคุณกันมาสำหอบมานังต่อไปแขนเสนอผูกแขนใส่แขนเจ้ามาผูกแขนขวาแขนเจ้าอยู่ผลทุกหมู่สามสิบสองให้มาคล้องอยู่ในเนื้อในเนื้อในสิ่งก็ข้าเถิดจัตตาโรธรรมะ
เก็บบรรยากาศค่ะ
จัตตโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุอยู่ดีมีแห้งเจริญรุ่งเรืองหายพ้นแต่คนดีมีแต่ความสุข ไปอยู่ให้มีสายไฟให้มีโชคสาธุให้ไปฮอดมาถึงสาธุบ้าน บ้านเจ้าของพุ่นละ ให้ตัวนี้ให้ตัวนี้ให้ตัวนี้ที่พุทโธ พุทโธรักษาธรรมโมรักษาสังโฆรักษาตัวที่สี่ของเจ้าของพระธาตุผู้แขนเจ้าบอยควรเจ้ามาผู้แขนเจ้าบอยควรเจ้าอยู่ผลทุกหมู่สามสิบสองให้มาคล้องอยู่ในเนื้อในเนื้อในสิ่งก็ข้าเถิดจัตตโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระเอาอยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีแรงเจริญรุ่งเรืองอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้อย่าจนร่ำร่ำรวยรวยนะสาธุให้ไปฮอดมาถึงอยู่ให้มีไฟไปมีโชค อ่าเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วเลยบัดนี้ อืมอืม อืม
ไม่มันจะได้ถ่ายรูปสวยไงคะ
พุทโธรักษาธรรม รักษาตัวที่เป็นของเจ้าของพระธาตุผู้แขนเจ้ามาผูกแขนเจ้าบอยควรเจ้าอยู่ผลทุกหมู่สามสิบสองให้มาคล้องอยู่ในเนื้อในสิ่งก็ข้าเถิดจัตตโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระเอาอยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีแรงเจริญรุ่งเรืองอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้อย่าจนร่ำร่ำรวยรวย สาธุให้ไปฮอดมาถึง
มีเหรอคะ มีอีกเหรอคะ
อ่าเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วเลยบัดนี้
เออ
อืมอืม อืม
ไม่มันจะได้ถ่ายรูปสวยไงคะ
พุทโธรักษาธรรม รักษาตัวที่เป็นของเจ้าของพระธาตุผู้แขนเจ้า มาผูกแขนเจ้าบอยควรเจ้าอยู่ผลทุกหมู่สามสิบสองให้มาคล้องอยู่ในเนื้อในสิ่งก็ข้าเถิดจัตตโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระเอาอยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีแรงเจริญรุ่งเรืองอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้อย่าจนร่ำร่ำรวยรวย สาธุให้ไปฮอดมาถึงอยู่ให้มีไฟไปมีโชค
มีเหรอคะมีอีกเหรอคะ
อ่าเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วเลยบัดนี้ อืมอืม อืมอืม เอามือเดียวจะเนี่ยจะเอามามามาจับ เอาก็วางไว้นี่ก็มือเดียว
มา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  ให้จับ
อ่ะเออยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิสิตังปฏิตังตุมหังทิปเมวะสมิสตุสเพปุเรนโตสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังพุทธาปจายโนจัตโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุอ่ะอยู่ดีมีแห้งแบบนี้ให้ไปฮอดมาเถิงอยู่ให้มีไฟไปให้มีโชค อ่าเจริญรุ่งเรือง <laughs> เนี่ยที่การงานไปมีการเวลาก็ได้อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วละแล้วละ
ไม่ไงเรา